จิตธรรมะขอสวัสดีท่านทั้งหลาย วันนี้เสนอเรื่องฝันเห็น3สิ่งนี้อย่าบอกใคร เคยไหม บางคืนคุณตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจเต้นแรง เพราะฝันนั้นมันชัดจนเหมือนจริง เหมือนมีใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างพยายามจะบอกอะไรคุณ หลายคนเชื่อว่าความฝันเป็นแค่ภาพหลอนของจิตที่ทำงานในยามหลับ แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างลึกซึ้งว่า จิตของมนุษย์ไม่เคยหลับ แม้ร่างกายจะหลับก็ตาม นั่นหมายความว่าในขณะที่ร่างเรากำลังพักผ่อน จิตยังคงเดินทาง ยังรับรู้ ยังเชื่อมโยงกับพลังของกรรมและบุญเก่าที่เราสั่งสมไว้ บางคืน จิตเดินทางไปพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคืน จิตสื่อกับผู้ล่วงลับ และบางคืน จิตเตือนเราว่าชีวิตนี้ไม่เที่ยง อย่าประมาทในทุกลมหายใจ แต่มีความฝันบางอย่างที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสอนว่า อย่าพูด อย่าเล่า อย่าเปิดเผยต่อใคร เพราะฝันเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือภาษาของกรรม คือนิมิตของบุญ และคือเครื่องเตือนใจของจิตวิญญาณ ที่ยังไม่ควรถูกเปิดเผยก่อนเวลา ฝันบางอย่างเหมือนเทียนเล่มเล็กที่เพิ่งจุดขึ้นในใจ หากเปิดปากพูดออกไป เปลวไฟแห่งบุญอาจดับลง เพราะแรงลมแห่งคำพูด พระอาจารย์หลายรูปมักกล่าวไว้ว่า บางฝันคือครู บางฝันคือบุญ บางฝันคือกรรมที่มาทวงถาม แต่ว่าไม่ว่าฝันนั้นจะเป็นอะไร สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าเพิ่งพูดจนกว่าใจจะนิ่ง ความฝันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกของรูปธรรม และนามธรรม ระหว่างสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่ยังไม่เปิดเผย และในบางคืน พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสว่า บุคคลบางคนย่อมเห็นสิ่งที่ควรเห็นเพื่อเตือนตนให้รู้ธรรม ฝันจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่มันคือบทเรียนที่จิตภายในพยายามสื่อสารกับเรา หากเราฟังด้วยสติ มันอาจพาเราไปสู่แสงแห่งธรรม แต่ถ้าเราพูดออกไปด้วยความหลง หรืออวดบุญ อวดนิมิต ฝันนั้นอาจกลายเป็นเพียงลมที่หายไปในอากาศ ในพระธรรมคำสอนมีการกล่าวถึงฝัน3สิ่งที่ไม่ควรพูด ไม่ควรบอกใคร เพราะมันเกี่ยวข้องกับพลังของศรัทธา บุญ และกรรมโดยตรง ฝันเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อเล่า แต่เพื่อให้เราเข้าใจและตั้งสติ เพื่อเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นทางเดินแห่งการตื่นรู้ คืนนี้ถ้าคุณเคยฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งถาม แต่อย่าลืมตั้งสติ แล้วฟังธรรมจากใจตัวเองให้ดี เพราะบางที ฝันนั้นอาจไม่ได้มาเพื่อให้คุณเล่า แต่เพื่อให้คุณตื่นมาฟังพร้อมกัน 3 สิ่งนี้มีอะไรบ้าง ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
เรื่องที่ 1 ฝันเห็นพระพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากคุณเคยฝันเห็นพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่งดงามและสงบอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ขอให้รู้ไว้ก่อนเลยว่า นั่นไม่ใช่ฝันธรรมดา เพราะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตของมนุษย์นั้นมีหลายระดับ ในบางขณะ จิตของผู้มีบุญ หรือผู้ที่เคยสั่งสมศรัทธาในพระรัตนตรัยมาก่อน อาจเกิดนิมิตแห่งบุญขึ้นในยามหลับ ฝันนั้นอาจเป็นสัญญาณเตือนใจว่า บุญของคุณกำลังเริ่มส่งผล หรือเป็นการชี้ทางให้กลับมาสู่หนทางแห่งธรรม มีคำสอนเก่าแก่จากพระเถระผู้รู้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดเห็นพระพุทธเจ้าหรือแสงทองในฝัน ผู้นั้นมีบุญบารมีเก่ามาก แต่ในขณะเดียวกัน พระอาจารย์อีกหลายรูปกลับเตือนอย่างชัดเจนว่า อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งเล่า เพราะแม้จะเป็นนิมิตแห่งบุญ แต่ถ้าพูดด้วยจิตที่ยังไม่บริสุทธิ์ ด้วยความอยากอวด อยากเล่า หรืออยากให้คนเชื่อ บุญที่ละเอียดอ่อนนั้นจะเสื่อมลงในทันที เปรียบเหมือนดอกบัวที่เพิ่งแย้มพ้นน้ำ หากเรารีบจับ รีบยก รีบโอ้อวด ดอกนั้นจะช้ำและร่วงก่อนจะบานเต็มที่ ฝันเห็นพระพุทธเจ้า คือสัญญาณของจิตที่บริสุทธิ์ในช่วงขณะนั้น ไม่ใช่เพื่ออวดใคร แต่เพื่อเตือนให้เรารักษาใจนั้นไว้ ให้เดินต่อในทางธรรม ไม่หลงในความดีของตนเอง เพราะหลายคนเมื่อฝันเช่นนี้กลับเกิดอัตตา คิดว่าตนพิเศษ ตนศักดิ์สิทธิ์ จนเผลอหลงในบุญ แทนที่จะเพิ่มศรัทธา กลับกลายเป็นเพิ่มความหลง พระธรรมสอนว่า พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกว่า บุคคลเห็นเราในนิมิต ไม่ได้หมายความว่าจะบรรลุธรรม แต่บุคคลที่ปฏิบัติตามธรรมของเรา ผู้นั้นแหละเห็นเราอย่างแท้จริง จึงไม่สำคัญว่าในฝันเราจะเห็นอะไร สำคัญที่ว่าเมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้ว เราทำอย่างไรกับฝันนั้น หากเห็นพระ ให้ถือเป็นแรงศรัทธา ให้ตั้งใจรักษาศีล ทำบุญ สวดมนต์ เจริญภาวนา อย่ารีบเล่า อย่ารีบตีความ ให้เก็บไว้ในใจเงียบๆ แล้วต่อยอดเป็นบุญทางปฏิบัติ เพราะพระพุทธเจ้าที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในฝัน แต่สถิตอยู่ในใจที่ตั้งมั่นในธรรม ตัวอย่าง เรื่องเล่าจริง มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสายใจ เธอเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่แถวตลาดเล็กๆ ในจังหวัดอุดรธานี ทุกวันเธอจะสวดมนต์ก่อนนอน แต่ไม่เคยคิดว่าตนมีบุญพิเศษอะไรเลย คืนหนึ่งเธอฝันเห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่บนดอกบัวทอง มีแสงสว่างไสวทั่วท้องฟ้า ในฝันนั้น พระองค์ตรัสเพียงว่า จงอย่าหยุดทำดี แม้ไม่มีใครเห็น เมื่อเธอตื่นขึ้น เธอรู้สึกปิติอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่เธอไม่พูด ไม่เล่าให้ใครฟังเลย กลับตั้งใจสวดมนต์ทุกคืน ทำบุญทุกเดือน และช่วยคนยากจนในตลาดด้วยใจจริง เวลาผ่านไปไม่กี่ปี ชีวิตเธอจากที่เคยลำบาก กลับสงบสุขขึ้นอย่างประหลาด ลูกหลานอยู่ดีมีงานทำ ทุกคนในตลาดพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พี่สายใจมีราศีขึ้นผิดตา เธอยิ้มบางๆ แล้วพูดเพียงว่า ฉันไม่ได้ฝันดีหรอก แต่ฉันได้ตื่นดีตั้งหาก ธรรมะจากฝันนี้ ฝันเห็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้แปลว่าเราพิเศษ แต่คือโอกาสที่ธรรมะมาเคาะประตูใจเรา ให้เราระลึกถึงคำสอนว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง และบุญต้องสร้างต่อเนื่อง อย่าพูดเพื่ออวด อย่าพูดเพื่อให้คนศรัทธาเรา แต่จงทำเพื่อให้ธรรมะศรัทธาในเรา เพราะสุดท้าย การเห็นพระพุทธเจ้าในฝัน อาจไม่สำคัญเท่ากับการเห็นพระพุทธเจ้าในใจของตนเองในยามตื่น
ตอนที่2ฝันเห็นผู้ล่วงลับหรือญาติที่ตายแล้ว ยามค่ำคืน ในความเงียบสงัด หลายคนอาจเคยสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเห็นใบหน้าของใครบางคนที่จากไปนานแล้ว บางคนมายืนมอง บางคนยิ้มให้ บางคนพูดไม่ได้ แต่ส่งสายตาเศร้าเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง และเมื่อเช้าตื่นขึ้น ใจกลับหนัก อึดอัด เหมือนมีบางอย่างติดค้าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย แม้ร่างกายจะดับไป แต่จิตยังคงอยู่ในภพภูมิที่สมควรตามกรรม บางดวงจิตที่ยังเศร้า ยังติดข้อง หรือยังรอส่วนบุญ ย่อมอาศัยความฝันเป็นสะพานมาหาผู้ที่เขาผูกพัน ดังนั้น เมื่อเราฝันเห็นผู้ล่วงลับ สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่ถามใครว่า ฝันดีหรือฝันร้าย แต่ให้ถามใจตนเองว่า เขามาหาเพราะอยากได้อะไรจากเรา ในทางพระธรรมคำตอบมักจะชัดเจนเสมอ คือ เขามาขอส่วนบุญ บุญที่เขารอไม่ใช่เงินทอง แต่คือพลังของจิตเมตตาและกุศลกรรมที่เราส่งไปถึง บางคนมาหาในฝันพร้อมร้องไห้ บางคนบอกว่าหนาว หิว หรืออยู่ในที่มืด นั่นไม่ใช่ภาพลวง แต่คือจิตเขากำลังทุกข์จากการขาดบุญ และเขาเชื่อว่าผู้ที่ผูกพันกับเขาในโลกมนุษย์ยังสามารถอุทิศให้ได้ พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ตายมาหาในฝันไม่ได้มาหลอก แต่มาขอส่วนบุญที่เขาขาดอยู่ ดังนั้น อย่าเพิ่งเล่าฝันให้ใครฟัง อย่าเพิ่งร้องไห้ด้วยความกลัว เพราะสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่น้ำตา แต่คือบุญ วิธีตอบแทนฝันนั้นอย่างถูกต้อง หากฝันเห็นผู้ล่วงลับให้ทำดังนี้ด้วยใจสงบ 1. สวดมนต์บทเมตตาใหญ่หรือบทแผ่ส่วนกุศล ตั้งจิตเรียกชื่อผู้ตายถ้ารู้ แล้วอุทิศบุญให้เขา 2. ทำบุญเงียบๆด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องประกาศ เพราะบุญที่บริสุทธิ์ที่สุดคือบุญที่ทำด้วยใจไม่หวังคำชม 3. จุดธูป3 ดอก กล่าวเพียงเบาๆว่า ขออุทิศบุญนี้ให้แก่... ขอให้พ้นทุกข์เข้าสู่สุคติ 4. อย่าหลงกลความกลัว เพราะผู้ตายที่มาดีเขาไม่ได้มาทำร้าย แต่จิตที่กลัวคือประตูที่ปิดไม่ให้เขาได้รับบุญ ตัวอย่างเรื่องเล่าจริง มีชายคนหนึ่งชื่อบุญชนะ เขาฝันเห็นแม่ที่เสียไปนานหลายปี มายืนอยู่ปลายเตียง แม่ของเขาไม่ได้พูดอะไรเลย เพียงแต่ส่งสายตาเศร้า น้ำตาไหลช้าๆแล้วหายไป เช้าวันนั้นเขาตื่นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง จึงไปถามหมอดู หมอบอกว่า ฝันร้าย แม่จะมารับไปอยู่ด้วย เขายิ่งกลัวยิ่งทุกข์ แต่ต่อมาเขาไปกราบพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านเพียงยิ้มแล้วพูดว่า โยมไม่ต้องกลัว แม่โยมไม่ได้มารับ แต่แม่โยมมาขอรับบุญ พระอาจารย์แนะนำให้เขาสวดมนต์และถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้แม่ คืนนั้นหลังทำบุญ เขาฝันอีกครั้ง แม่ของเขามายิ้ม ยกมือไหว้ แล้วพูดเบาๆว่า บุญนี้ถึงแล้ว อย่าร้องไห้อีกเลย หลังจากนั้นเขาไม่เคยฝันเห็นแม่อีกเลย แต่ทุกครั้งที่ทำบุญ เขาจะตั้งจิตอุทิศให้ และทุกครั้งหัวใจเขาจะอบอุ่น เหมือนได้กอดแม่อีกครั้งในทางธรรม ธรรมะจากฝัน ความตายไม่ใช่การสิ้นสุด และความฝันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ มันคือบทสนทนาของจิตต่อจิตที่ละเอียดกว่าคำพูดของมนุษย์ อย่ากลัวเมื่อฝันเห็นผู้ล่วงลับ อย่าเล่าเพื่อเรียกความสนใจ แต่ให้สงบนิ่งแล้วส่งบุญให้เงียบๆ เพราะในความเงียบนั้นคือพลังของความรัก ความกตัญญูและเมตตา พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญที่ทำด้วยใจสงบ ย่อมส่งถึงได้แม้อยู่ต่างภพต่างภูมิ ดังนั้น เมื่อฝันเห็นคนตาย อย่าบอกใคร แต่ให้บอกกับใจตัวเองว่า เรายังมีหน้าที่ส่งแสงให้เขา จนกว่าเขาจะได้ไปสู่ทางสว่าง
เรื่องที่ 3 ฝันเห็นความตายของตนเอง สัญญาณแห่งการตื่นรู้ กลางดึกคืนหนึ่ง คุณสะดุ้งตื่น เพราะฝันว่าตัวเองกำลังจะตาย อาจเห็นเลือด เห็นความมืด เห็นร่างตัวเองนอนนิ่ง หรือบางคนฝันเห็นโลงศพ ฝังศพ เห็นคนร้องไห้รอบตัว ตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วม รู้สึกใจเต้นแรง และถามตัวเองว่า นี่คือฝันร้าย หรือเป็นลางไม่ดี แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระองค์ตรัสไว้ชัดว่า ผู้ใดระลึกถึงความตายได้เสมอ ผู้นั้นชื่อว่าไม่ประมาทในธรรม นั่นหมายความว่า ฝันเห็นความตายไม่ใช่ลางร้าย แต่เป็นเสียงเตือนจากจิตใต้สำนึกที่ต้องการให้เราตื่นจากความหลง ให้เรามองเห็นความจริงแท้ของชีวิต ที่เราไม่กล้าพูดถึง คือ ทุกสิ่งต้องดับไป ความตายในฝัน คือการละอัตตา ในความเป็นจริง ตัวเราที่ตายไม่ได้ มีเพียงร่างกาย แต่มีสิ่งที่ตายไปทุกวัน โดยที่เราไม่รู้ ความโลภ ความโกรธ ความหลง การฝันเห็นตายจึงไม่ใช่ความน่ากลัว แต่เป็นการเตือนให้ละตัวตนเก่า ให้เรายอมรับว่า ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร คนที่ฝันเห็นความตาย มักอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิต เช่นจากความทุกข์สู่ความสงบ จากคนที่เคยหลงในวัตถุ สู่การมองหาความหมายของชีวิต จากการยึดมั่นในคนอื่น มาสู่การรู้จักตัวเอง พระอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่า ความฝันที่ดีไม่ใช่ฝันที่เห็นของสวยงาม แต่คือฝันที่ปลุกให้เรามีสติ หลายคนตื่นมาจากฝันนี้แล้วรีบไปดูดวง กลัวว่าตนจะตายจริง แต่แท้จริงแล้ว จิตใต้สำนึกของเรา กำลังเรียกให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เพราะเราหลงใช้ชีวิตแบบลืมความไม่เที่ยงมานานเกินไป เรื่องเล่าธรรมะ มีชายคนหนึ่งชื่อวิชัย เขาฝันซ้ำๆว่าตัวเองตาย ถูกเผา เห็นศพตัวเองในโลง ทุกครั้งที่ฝัน เขาจะตกใจมากจนไม่กล้านอนอีก วันหนึ่งเขาตัดสินใจไปกราบพระอาจารย์รูปหนึ่ง แล้วเล่าฝันให้ฟัง พระอาจารย์เพียงยิ้ม แล้วกล่าวว่า โยมเอ๋ย ฝันนั้นไม่ใช่ลางร้าย แต่เป็นบุญที่โยมได้เห็นความจริงของชีวิต ท่านอธิบายว่า จิตของโยมกำลังจะละอัตตาเก่า เป็นช่วงที่ชีวิตจะได้เริ่มต้นใหม่ในทางธรรม และให้เขาทำบุญ ถือศีลห้า และเจริญสติทุกวัน วิชัยทำตามนั้น หลังจากนั้นไม่นาน เขาเลิกอบายมุขได้ทั้งหมด เริ่มสวดมนต์ทุกเช้า เย็น ทำบุญกับวัดประจำ ความทุกข์ในใจลดลงมากจนคนรอบตัวสัมผัสได้ วันหนึ่งเขากลับมาหาพระอาจารย์อีกครั้ง แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า หลวงพ่อครับ ผมไม่กลัวตายอีกแล้ว พระอาจารย์ตอบเพียงสั้นๆว่า เพราะโยมได้ตายจากความหลงแล้วในฝันนั้นนั่นเอง ธรรมะจากฝัน ฝันเห็นความตายไม่ใช่ฝันร้าย แต่มันคือนิมิตแห่งปัญญาที่จิตพยายามปลุกให้เราตื่น ให้เราเห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดอยู่คงทน ความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ หรือความพ่ายแพ้ ล้วนเป็นเพียงภาพชั่วคราวในกระแสกรรม เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเริ่มสงบ เพราะรู้ว่า ไม่มีอะไรต้องยึด ไม่มีอะไรต้องกลัว ความตายไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือประตูเปิดสู่ความจริง ดังคำพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มรณสติ คือทางสู่ความไม่ตาย ผู้ที่ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า จะไม่เสียเวลาไปกับความโกรธ เกลียด หรืออิจฉา แต่จะหันมาใช้ชีวิตให้ตื่นในทุกลมหายใจ อย่ากลัวเมื่อฝันเห็นความตาย อย่าบอกใครด้วยความหวาด แต่ให้ตั้งจิตสงบ สวดมนต์ แผ่เมตตา และตั้งใจทำความดีในทุกวัน เพราะบางครั้ง ฝันร้ายก็มาในรูปของคำเตือนอันเมตตา เมื่อเราเข้าใจความตายอย่างแท้จริง เราจะรู้ว่า ทุกวันคือของขวัญ และทุกลมหายใจ คือโอกาสในการตื่นรู้ ผู้ที่กลัวตายยังไม่เคยมีชีวิตจริง ผู้ที่เข้าใจความตาย จึงเริ่มมีชีวิตที่แท้จริง
สุดท้ายนี้ เมื่อเราหลับตาเข้าสู่โลกของความฝัน จิตของเรายังคงเดินทาง บางคืนมันเดินทางไปพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคืนมันเดินทางไปพบคนที่จากไป และบางคืน มันพาเราไปเผชิญกับความตายของตัวเอง แต่ไม่ว่าฝันนั้นจะเป็นแบบใด พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ว่า ไม่มีความฝันใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกสิ่งล้วนมีเหตุแห่งกรรมและบุญเป็นพื้นฐาน การฝันเห็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพราะโชคดี แต่เพราะจิตเรากำลังใกล้สว่าง เป็นช่วงเวลาที่ธรรมเริ่มแตะหัวใจ อย่าพูด อย่าเล่า แค่รักษาแสงนั้นไว้ในใจ แล้วใช้มันนำทางชีวิต การฝันเห็นผู้ล่วงลับไม่ใช่ฝันร้าย แต่มันคือเสียงเรียกจากภพภูมิหนึ่ง ที่รอบุญจากเรา อย่าร้องไห้ อย่ากลัว แต่อุทิศบุญด้วยใจสงบ เพราะความรักแท้ ไม่ต้องพูด แต่ส่งถึงกันได้ด้วยจิตที่เมตตา และการฝันเห็นความตายของตนเอง ไม่ใช่จุดจบ แต่คือการปลุกให้ตื่น จิตกำลังบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่จะละความหลง เลิกยึดสิ่งที่ไม่เที่ยง และกลับมามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ธรรมะจากทุกฝัน ในความเป็นจริง ความฝันคือกระจกสะท้อนจิตของเราเอง ถ้าฝันสะอาด แปลว่าใจเรากำลังสว่าง ถ้าฝันเศร้า แปลว่าใจเรากำลังแบกบางอย่างไว้ ดังนั้นอย่าเพิ่งกลัวฝัน อย่าเพิ่งตีความผิด แต่ให้ตั้งสติ แล้วใช้ฝันนั้นเป็นครูสอนใจ ฝันดีทำให้เป็นบุญ ฝันร้าย แปลเป็นสติ ฝันเห็นพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เก็บไว้ในใจ ฝันเห็นคนตาย แผ่เมตตา ฝันเห็นความตาย ฝึกปล่อยวาง ทุกฝันมีค่า ถ้าเรารู้จักมองด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่เข้าใจความฝันของตนเอง คือคนที่เริ่มเข้าใจจิต และคนที่เข้าใจจิต คือคนที่เริ่มเข้าใจธรรม เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่เราฝันเห็นทุกคืน ไม่ได้มาจากที่อื่นใด แต่มาจากใจของเราเองที่สะท้อนผลแห่งกรรมเก่า และเหตุแห่งปัจจุบัน เมื่อรู้เช่นนี้ จงไม่ประมาทในทุกลมหายใจ เพราะทุกวันคือการสร้างเหตุใหม่ ทุกความฝันคือบทเรียนของชีวิต และทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมา คือโอกาสอีกครั้งที่จะตื่นรู้ ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังเรื่องนี้ มีสติ มีเมตตา และเข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้น ถ้าธรรมะคืนนี้ทำให้คุณเห็นอะไรในใจแม้เพียงเล็กน้อย ก็ขอให้คุณกดติดตาม เพื่อไม่พลาดธรรมะเตือนใจในตอนต่อไป เพราะทุกคำสอนคือแสงไฟเล็กๆ ที่จะพาเราผ่านความมืดของชีวิตไปด้วยกัน สาธุ